พี่ออมนี่โชคดีจังเลยเนาะได้ดีทุกอย่างเลยสงสัยเจ้าบ่าวคนนี้จะรักจริง
ใช่ พี่วอเขารักพี่มาก
บีมชอบพี่วอชอบตั้งแต่แรกเจอ บีมขอพี่วอได้ไหมที่ผ่านมาบีมไม่เคยขออะไรพี่เลยนะคะพี่ออม
Lovely Family ที วี
เซอร์ไพรส์
บีม คิดถึงมากเลย เป็นไงบ้าง ดูผอมลงนะเนี่ย อาหารที่นู่นไม่อร่อยเหรอ
โอ้ยพี่ออมเวียนหัวแล้วเนี่ย
อุ๊ย พี่ขอโทษ
ทำอะไรกันจ้าสาว
พี่วอ
เอ๊ะ นี่แฟนพี่ออมหรือเปล่าคะเนี่ย
ๆใช่ครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เช่นกันครับ
บีม
คะพี่ออม
กลับมาจากอังกฤษตอนไหนเหรอ ทำไมไม่บอก พี่จะได้ไปรับที่สนามบิน
ก็บีมอยากมาเซอร์ไพรส์พี่สาวคนสวยของบีมนี่คะ อีกอย่างพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง เวลาที่อยู่สนามบินเดี๋ยวก็หลงกันพอดี
อ๋อ อืม จริงด้วย เออ งั้นมาช่วยพี่เลือกเพชรที่จะใช้ในงานแต่งกันดีกว่า มา นั่งนั่ง เนี่ย ดูสิ พี่เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาชุดไหนดี
พี่ออมนี่โชคดีจังเลยเนาะได้ดีทุกอย่างเลย สงสัยเจ้าบ่าวคนนี้จะรักจริง
ใช่ พี่วอเขารักพี่มาก ชุดนี้สวยไหม
อืม ก็สวยนะ
บีม อันนี้เป็นไง เข้ากับพี่ไหม พี่เลือกไม่ถูก มีแต่อันสวยๆทั้งนั้นเลย
อืมไม่เอาอ่ะพี่ออม บีมเหนื่อย เดี๋ยวบีมขอขึ้นไปพักข้างบนห้องก่อนดีกว่า
หอ ได้สิ งั้นเดี๋ยวบีมขึ้นไปพักก่อนนะ
อืม
พี่วอล่ะ ชุดไหนเข้ากับออม
ลองดูอันนี้แล้วกัน
อืม อันนี้ก็สวยนะ เป็นไงพี่วอ
สวยจ้ะ สวยจ้ะ
พี่ออม
บีม
ยินดีด้วยนะคะ พี่เป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดเลย
ขอบใจนะบีม แล้วก็ ที่ผ่านมา พี่ขอโทษ ที่พี่ปกป้องบีม เวลาที่ถูกแม่ดูด่า ตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะ แม่รักพี่ออมมากกว่าบีมอยู่แล้ว ก็พี่ออมทั้งสวย ทั้งเก่งนี่นา
แหม บีมน้องสาวพี่ก็ทั้งเก่งทั้งสวยเหมือนกันแหละจ้ะ
<coughs> ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พี่น้องคุยกันเฉย
วันนี้ออมสวยมากเลยนะ
ๆ บ้านะพี่วอ อายบีมบ้างสิ
ตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ยออม มือเย็นเชียว
ก็ต้องตื่นเต้นสิ งานแต่งทั้งที เป็นใครก็ต้องตื่นเต้นอยู่แล้ว
มา เดี๋ยวพี่จะทำให้หายตื่นเต้นเอง มีอะไรหรือเปล่าออม
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ
ขอบคุณครับที่รัก
ยินดีพี่ออมมากๆเลยนะคะ ในที่สุดพี่ก็จะได้แต่งงาน มีเจ้าบ่าวคอยดูแลพี่ตลอดไป ส่วนบีม
เป็นอะไรบีม
บีมไม่ไหวแล้วพี่ออม บีมแอบชอบคนคนหนึ่ง แต่ไม่อาจครอบครองได้ บีม บีมชอบพี่วอ ชอบมากด้วย ชอบตั้งแต่แรกเจอ แต่พี่วอ ต้องมาแต่งงานกับพี่ พี่ออม บีมขอพี่วอได้ไหม ที่ผ่านมาบีมไม่เคยขออะไรพี่เลย นะคะพี่ออม
นี่มันอะไรกัน
พี่ออม ช่วยเห็นใจความรักของหนูแล้วก็พี่วอด้วยนะพี่ออม
ทำเป็นพูดดี ที่แท้ ก็แค่เล่นชู้กัน
ออม พี่ขอโทษ
ไหนๆก็รู้แล้วงั้นฉันขอสามีพี่เลยก็แล้วกัน เพราะเขา รักฉัน
ถ้าเธอต้องการผู้ชายคนนี้มากนะ งั้นพี่ ยกให้
ออม
บีม พี่ขอให้เธอ มีความสุขสมหวังกับสิ่งที่อยากได้นะ
พี่วอคะ ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ
จ้ะที่รัก ทรัพย์สินนี้ อยู่ในระหว่างการตรวจสอบ เพื่อยึดอายัด
ก็เพราะพี่นั่นแหละ เอาบ้านไปจำนองธนาคารมันเลยมายึดบ้านแบบนี้
เพราะเธอนั่นแหละบีมไม่ยอมทำงานมัวแต่นอนกินบ้านกินเมืองผ่านเงินจนหมดฉันถึงต้องเอาบ้านไปจำนองแบบนี้ไง โหย
อย่ามาว่าฉันนะ ก็พี่ไม่ใช่หรอที่ตามใจฉันทุกอย่าง ช่วยไม่ได้
ไงจ๊ะบีม สบายดีไหม
พี่ออม
มีความสุขกันน่าดูเลยเนาะ
แล้วไง อย่างน้อยฉันก็ได้สามีแกมา คงตัดใจจากพี่วอไม่ได้สินะ
ออมพี่ผิดไปแล้วยกโทษให้พี่เถอะนะเรากลับมาเริ่มต้นใหม่กันนะออม
ไปกันเถอะที่รัก เราไปดูที่สร้างบ้านหลังที่สองกันดีกว่า
จ้ะที่รัก
บ๊ายบาย
ออม ออมเดี๋ยวก่อนสิออม ออม โถ่เอ้ยไม่น่าปล่อยเพชรมาคว้าก้อนกรวดเลยเรา
เมื่อกี้แกว่าไงนะ แกหลอกด่าฉันเหรอฮะ
ก็มันจริงนี่
แล้วแกคิดว่าแกดีมากหรือไง
ก็ดีกว่าเธอแล้วกันมัวแต่นอนผ่านเงินกินเป็นวัน
หุบปากไปเลยว่ะ
หยุด หยุด
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน